โอ้เนี่ยเหรอไม่ทัน
ออกแล้วอ่ะ
เอาวิ่งไปจุกเด็กดีกว่า ไม่รู้มันเร็วกว่าเด็กหรือเปล่าอ่ะ เอามันว่ายน้ำอ่ะ เร็วกว่าน่าจะเร็วกว่าไม่นับตอนที่มันพุ่งนะไม่ได้เอาแค่ตอนมันว่าย
เร็วกว่า เร็วกว่า
ไม่รู้อ่ะไม่รู้
ว่าเร็วกว่า
ก็ว่าจะโชว์อะไร เดี๋ยวเจอเองแน่เชื่อดิ
เดี๋ยวเชียร์ผมก่อนเดี๋ยวเข้าไปเอาคนเดียว
เดี๋ยวโอ้ถ้าไม่เจอกาลาเทีย
มาเจอผมเนี่ย แม่งไกลเหลือเกิน คือมันเลี้ยวทางเดียวกับผมออกเอ๋แล้วอ่ะ
แล้วไม่มีหัวใจด้วยนะ
เล่นช้าไปดิ คือมันพุ่งได้ไงมันถึงเอ๋ไวกว่า
ไม่น่าออกจากบ้านเลย บางทีตัดสินใจแป๊บนึงก็แม่งก็พลาดแล้ว โอ้โห
เนี่ยผมอยู่บ้านเล็กโบสถ์เล็ก
มันอยู่สุสานมันอยู่สุสาน
ทางสุสานปะ เออฮันน่าจะสุสานแหละ
กำลังเดินมาประตู
ผมไปน่าจะไปทางหลุมหลังเครื่อง
ประตูไหนโอ้โห
ไปทางหลุมหลังเครื่องป่ะ
เข้าโบสถ์เข้าโบสถ์เข้าโบสถ์
อ๋อโบส
กาลาเทียไปกำแพงแตก
โอ้ดีแล้วถ้าเมื่อกี้เล่นคริกเก็ตนี่มีหวัง จบ
กำลังจะ
อยู่ไหนอ่ะ
ยก
มาหลุมหลังเครื่อง
ผมจะส่งปั่นเร็วให้
ผมอยู่กำแพงแตกกับมันผมอยู่กำแพงแตกกับมันแต่ไม่เห็นนะมันยัง
ห้า ตรง
หลุมหลังเครื่องมันมาหลุมหลังเครื่องแล้วครับหลุมหลังเครื่อง
ไม่เห็นนะ
ส่งให้มิกแล้วเดี๋ยวผมปั่น
เอออยู่ใกล้ๆกัน
ในโบสถ์ดีกว่า
กลับไปกำแพงแตกปะ อยู่ข้างๆโบสถ์อะ
โอ้
อยู่ข้างโบสถ์
เจอผมแน่นอนเจอผมแล้ว โอ้ กระตุกจิตกระชากใจจริงๆไปทำไม้ไว้ในโบสถ์เป็นเรื่องเลย
<laughs>
โอ้ย
โอ้ยวิ่งเข้ามา
อยู่แถวตรง
จับเข็มเร็วด้วย
เอ้า
เอกำแพงแตกปะ
ผมอยู่กำแพงแตกอ่ะ
โอเคผมอยู่ทางขวาของเอนะ
ผมก็
ไม่ได้
มันน่าจะส่องผมอะ
ผมดึงไหมล่ะ
เออมิกดึงหน่อยก็ได้
ดึงแล้วเข้าสุสานอ่ะ รอแป๊บผมขอหามุมก่อน
ดึงเข้าสุสานก็ได้หน้าต่างก็ได้
มันเห็นว่าวะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น
มันกำลังส่องเออยู่ มันกำลังส่องเออยู่
ไม่ส่องผมแล้วนะ
โอเค
ไม่ทันนะไม่ทันนะเครื่องมัวแต่แอบเมื่อกี้
โอ้ยเชี่ยเอ้ย โอ้ แม่งดันไปติดส่งจดหมายอีกเอ้า ดึงได้ไหมเนี่ยไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้อยู่ไกลไป
โอ้โหเครื่องไม่ทันว่ะเออทำไมเครื่อง ตอนต้นเกมแอบกันเยอะเกิน
แอบไง
มีมิกปั่นคนเดียวอ่ะ
พี่หลินไปทันไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ต้องเข้าสองคนแล้วมั้งอย่างเงี้ย
ผมออกไม่ได้ไม้หมดแล้วด้วยตรงเนี้ย
นี่บอกแล้วเอฟต้องเล่นเปอร์เซ็นต์น่ะ วิ่งมาบ้านวิ่งมาบ้านก็ได้นะวิ่งมาบ้านนี่วิ่งมาโบสถ์ใหญ่อะ
ไม่ต้องวิ่งไปหามิกมิกอยู่ไหน
อยู่พรมแดง
เดี๋ยว
เอ
เนี่ยวิ่งมาตรงนี้แหละ
อยู่ตรงหน้าต่าง หน้าต่าง
มันไม่ได้หน้าต่างมีหน้าต่างมีเก้าอี้เออข้ามเข้าไปก่อนเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
เดี๋ยวเข้าหน้าต่างเดี๋ยวเข้าหน้าต่าง
เอเคลียร์เครื่องเคลียร์เครื่องให้หน่อย
ขี่เครื่องอะไรล่ะมันอยู่มันปักเนี่ย
ไม่พี่เอ๋จะไอ้นี่มันใช่ป่ะผมจะได้ปั่น
ไม่มิกมาดึง
เปล่ามาไล่ผมอยู่
มิกมาดึงตรงหน้าต่างก็ได้นะ กลับมาแล้ว
กลัว
เฮ้ยเอาโดนได้ไงวะ
อุ้ยอ้าวทำไมไปโดน
โอ้ปล่อยเหรอ
เฮ้ยน่าจะหลุดนะ
หลุดใช่ป่ะหลุดจะได้ไปนี่
เดี๋ยวขออีกทีนึง ต้องอีกทีนึง
ขาดเครื่องหนึ่งนะ
โอเค
เฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยหลุด
แล้วแหละเออ
เครื่องตรงแถวๆหลุมหลังเครื่องอ่ะเครื่องหนึ่งจะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวผมทำเอง
เดี๋ยวเอาเต็มเลยใช่ไหมเออเดี๋ยวไม่มีคนช่วยว่ะ
เพราะ F บินแล้วนะแต่ว่า F จะได้อีกสักพักปะล่ะ
ได้สักพักหนึ่ง
ผมกำลังไปสุสานผมกำลังไปสุสาน
งั้นพี่ไปปั่น
โอ้โห
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่สุดอยู่ <laughs> บทเล็กบทเล็ก โทษทีโทษทีโอ้โหบิงแล้วว่ะ อยู่ตรงหน้าต่างนี่แหละ
เออยิงแม่งเลย
ยิง เอ้ยไม่ทันพี่เอ๋
โอ้ไม่ทันอ่ะ
เออมันมีเก้าอี้ตรงนี้ไง
ไม่จริงเมื่อกี้ยิงผ่านหน้าต่างเลยน่าจะได้ปะไม่ได้หรอ
ไกล
ไม่มัน
ไอ้เหี้ยโดนแบบทุเรศทุเรศ
อ๋อไกลไป
นี่คือไม่มีใครไป
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วมิก
เก็บเครื่องนั้นนะ
เดี๋ยวผมไป
แต่เครื่องนั้นใกล้แล้วแหละ
อ๋อพี่ไม่ได้ไปใช่ปะ
น่าจะ80แล้วอะ
เก็บเครื่องนั้นคือเครื่องอะไร
ไม่อันนี้
เครื่องหลุมหลังเครื่องแถวๆหลุมหลังเครื่องอ่ะกูบอกไปตั้ง3รอบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมเก็บเอง
ไอ้เหี้ยเขาช่วยกันอยู่ใจเย็นดีครับ
ไม่มีใครฟังกูเลย
เขาช่วยกันอยู่ไอ้หำ
เย็นใจเย็นค่อยค่อย
ไอ้เหี้ยนี่ เขาช่วยกันอยู่
กูบอกไป 3 รอบแล้วแม่งไม่มีใครไปเลย
รอผมแดงนะ
85แล้วครับ
ถ้ามีปืนอยู่น่าจะออกได้นะรอบ
เออใช่ใช่ใช่
เฮ้ยหลุมอยู่ไหนนะที่พี่หลิวเห็นนะหลุมอยู่ไหน
หลุมอยู่ประตูบ้านเล็ก รอจุดแล้วจุดรอจุดแล้ว
จุดเลือดเต็มดีกว่านะจุดเลือดเต็ม
จุดได้เลยนะเออไม่งั้นเดี๋ยวโดนหิน
จุดได้เลยจุดได้เลย
เฮ้ยเอาพี่หลิบเอาพี่หลิบ
ยัง
ไปเครื่อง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 
พี่เห็นพี่หลบดีๆนะ
เหมือนมันเห็นนะ
ผมไปผมแดงนะ
ไม่เห็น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  เฮ้ยเอาพี่หลิบเอาพี่เอแล้วเอาพี่เอแล้ว
ผมแดงจะเปิดแล้ว
อยู่ไหนอะ
มา
ตูดพี่แล้ว
ยิงเลย ผมแดงเปิดแล้ว
เอาเลยผมอยู่หลุม
พี่หลิบไปรอหลุมก็ได้นะ โอ้ยมันเอ้ยมันจะวาร์ปเข้าประตูดิพี่เออย่างเงี้ย ต้องให้มิกดึง ต้องวิ่งไปตรงกลาง
มาจากทางไหนอ่ะ
มาจากนี่อะ
เนี่ย อยู่ตรงกลางแล้วอยู่ตรงกลางแล้ว อ่ะดึงดึงดึง
ไอ้ว้า
เร็ว สวย
เยี่ยม
สวย
เออ พี่ไม่คิดว่ามันจะวาร์ปเข้าประตูด้วย
วาร์ป ต้องเก็บ
ปืนใช้แล้วเหรอ
ปืนไว้ ใช้แล้ว
ปืนใช้แล้ว ไม่งั้นไม่รอด
ตาแดง